สิบสี่เมษาที่ผ่านมาน่ะปอได้ รับงานอ่ะผู้จัดการได้รับงานให้ ก็คือมีงานภาคกลางวันเป็นรถแห่คือรถแห่ใบปอเนาะแล้วก็ภาคกลางคืนเนี่ย รับได้เป็นรับเชิญ
ไลฟ์ไปเต็มๆชั่วโมงหนึ่งนะคะ
อยู่ น้ำ
เพราะว่าใบปอ
ทับ
รัตติยาอยากอธิบายให้ทั้งแฟนคลับแล้วก็คนอื่นเนี่ยเข้าใจจริงๆว่าเหตุการณ์วันที่
ลาน อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ
สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ซึ่งพอเบิ่งแล้วเพราะว่าเออ ถ้าตามเวลาที่
เรื่องนี้ค่ะเริ่มจากใบปอเนี่ยโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะ ว่าเดินทางมา หนึ่งร้อยสี่สิบ โล อีก สิบแปด โลถึงงาน แต่งหน้าแต่งตัวจนเรียบร้อย งานยกเลิกงานที่ว่านี้คืองานที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิค่ะ โพสต์นั้นเนี่ยมีคนไปให้กำลังใจถล่มไลค์เกือบ เจ็ดพัน ครั้งนะคะแต่ก็มีบางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าใบปอรับเงินเต็มแล้วเทงาน บางก็ว่ารับงานซ้อนจนมางานไม่ได้ บางก็ว่าผิดสัญญาเวลาขึ้นแสดง เรื่องนี้ใบปอขอเคลียร์เลยนะคะ ไม่ใช่ความจริงค่ะ ไล่เรียงเรื่องราวก็คือว่า สิบสี่ เมษายนเนี่ยใบปอมีงานรถแห่ตอนกลางวันค่ะ ที่เจ้าภาพจองมาร่วมปี ส่วนงานที่ชัยภูมิมีติดต่อเข้ามาว่าจะให้ไปร้องรับเชิญ
หนึ่งคือ
ตกลงเวลาว่าให้ขึ้นโชว์ประมาณสองทุ่มนะคะจะขึ้นเร็วกว่านั้นไม่ได้เพราะว่ารับงานรถแห่ตอนกลางวันไว้
บ่ได้เพราะว่าต้องแล่นรถ ไปสองชั่วโมงแล่นรถกลับอีกสองชั่วโมง แล้วงานนี้กลางวันที่เขารับไป
และช่วงเทศกาลต้องเผื่อเวลาเดินทางอีกค่ะ
เจ้าภาพ
โดยใบปอเนี่ยได้รับมัดจำ หนึ่งหมื่นบาทแต่เมื่อใกล้ถึงสถานที่แสดงตามเวลากำหนดกลับได้รับการบอกยกเลิกนะคะ
เจ้าภาพเขาจ้างเขาอยากได้ใบปอ เขาขอเวลาห้าชั่วโมงด้วยนะ
ซึ่งใบปอก็ตีรถกลับทันที โดยเธอย้ำค่ะมีการตกลงเรื่องเวลาขึ้นแสดงอย่างชัดเจนกับคนที่ติดต่อจ้างงาน แต่ไม่รู้ว่าคนจ้างงานเนี่ยไปทำสัญญาอะไรกับเจ้าภาพเอาไว้หรือเปล่า เรื่องนี้ไม่อยากต่อความยาวค่ะ เพียงแต่อยากอธิบายไม่ให้เข้าใจผิดว่าเป็นนักร้องเทงานก็เท่านั้นค่ะ โดยปกตินะคะนักร้องลูกทุ่งกับคิวงานที่คลาดเคลื่อนจนถึงขั้นถูกยกเลิกงานเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอค่ะ แต่ที่เป็นเรื่องทุกข์ใจของศิลปินหลายคนก็คือ เมื่อมีการขึ้นป้ายกำหนดการ มีหน้านักร้องในป้ายแปะโชว์ไว้แล้วเป็นเดือนๆแต่ไม่มีการแสดงจริง อันนี้แหละจะสร้างความเข้าใจผิดได้นะคะ เช่นก่อนหน้านี้ลูกทุ่งสาวลำยองหนองหินห่าว ก็ออกมาโพสต์ชี้แจงค่ะ เรื่องถูกเทงานจนไม่ได้แสดง เพราะกังวลว่าแฟนคลับที่ไปรอหน้าเวทีเนี่ยจะไม่ทราบข่าวนี้ค่ะ